สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะครูจอยค่ะ วันนี้นะคะรู้สึกดีใจอีกแล้วที่ได้มาเจอนักเรียนในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการวัดความยาวนะคะ วันนี้คุณครูมีอุปกรณ์มาให้นักเรียนวัดความยาวกันเยอะแยะเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มที่อุปกรณ์ชิ้นที่ 1 เลยนะคะ การเปรียบเทียบสิ่งต่างๆนะคะ วันนี้ครูจอยมีอันนี้อะไรนะ ไม้ปิงปอง โอ้โห ใหญ่มากแล้วหนักมากเลย นี่ไม้เทนนิส นักเรียนดูนะคะ ไม้เทนนิสและไม้ปิงปอง ให้นักเรียนเปรียบเทียบดูว่า อันไหนสูงกว่ากัน ไม่ต้องบอกก็รู้ อุ๊ย อันนี้เหรอ ว้า ไม่ใช่ อันนี้ค่ะ ไม้เทนนิสมีความสูงกว่าไม้ปิงปอง ไม่เชื่อ เราลองมาเปรียบเทียบดูนะคะปึ๊บพอระวังเข้าไป สูงกว่าถูกต้องไหมคะ โอเค ไปชิ้นต่อไป อันนี้จะยาวมากเลยค่ะแทนแทนแทนไม้อะไรคะ ไม้กอล์ฟนะคะ และไม้แบดมินตันนะคะ เรามาเปรียบเทียบกันว่า อันไหนจะสูงกว่ากัน ตึง โอเค เห็นไหมคะ อันนี้ไม้แบดมินตัน นี่ไม้กอล์ฟค่ะ นักเรียนสังเกตดูค่ะ เปรียบเทียบว่าอุปกรณ์อันไหนสูงกว่ากัน อันนี้ถูกต้องไหม ยังไม่ถูก อันนี้สูงกว่าถูกต้องค่ะ ไม้ตีกอล์ฟเรามาวัดความยาวกันนะคะ โดยการใช้หน่วย วันนี้ครูจอยก็จะมีหน่วยความยาวที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน วันนี้จะมาด้วยคลิปหนีบกระดาษนะคะนักเรียนมาสังเกตดูกัน อุปกรณ์ของครูจอยในวันนี้ก็จะมีหลอดดูดน้ำ ดินสอ ปากกา ยางลบ คลิปติดกระดาษนะคะ แทนค่าด้วย 1 หน่วย เรามานับหน่วยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าคลิปหนีบกระดาษสำหรับหลอดนั้นจะมีความยาวกี่หน่วยนะคะ เรามาดูกันค่ะ1หน่วย 2 หน่วย 3 หน่วย 4 หน่วย 5 หน่วย 6 หน่วย หลอดอันนี้มีความยาวเท่ากับ 6 หน่วยนะคะ ไปต่อที่ดินสอค่ะ ดินสอมีกี่หน่วย เรามานับไปพร้อมๆกันเลย 1 หน่วย 2 หน่วย 3 หน่วย 4 หน่วย ดินสอมีความยาวทั้งหมด 4 หน่วยนะคะ ไปต่อที่ปากกาค่ะ ปากกามีทั้งหมด 1 หน่วย 2 หน่วย 3 หน่วย มีความยาวทั้งหมด 3 หน่วยค่ะ สุดท้ายที่ยางลบมีความยาวเท่ากับ 1 หน่วย ต่อไปเป็นการวัดความยาวเป็นเซนติเมตร โอ้ อันนี้เรื่องใหญ่เลย ต้องมี partner แทนแทนแทนขอเชิญพบ partner ของครูจอยค่ะ คุณนุชทองสว่างสำหรับการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรนะคะ ต้องเป็นสิ่งของที่เป็นสิ่งเดียวกัน หรือเป็นเครื่องมือที่มีหน่วยวัดความยาวที่เรากำหนดให้ แต่อาจทำให้การวัดไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจึงต้องมีเครื่องมือที่เป็นหน่วยมาตรฐานในการวัดความยาว นอกจากเราจะมีไม้เมตรนะคะ คุณนุชถือไม้เมตรค่ะ ตลับเมตร โอเค เป็นหน่วยวัดความยาวนะคะ โดยใช้เป็นเซนติเมตร เซนติเมตร หรือเราเรียกย่อๆว่าซมจุดค่ะ เราจะมาวัดสิ่งของเป็นเซนติเมตรกัน เราจะมาดูกันว่าไม้ตีกอล์ฟอันนี้มีความยาวเท่ากับกี่เซนติเมตร นักเรียนลองคาดคะเนดูก่อนเลยค่ะ ว่าจะยาวเท่าไหร่ คุณนุชว่าเท่าไหร่ดีคะ
80 เซนติเมตรค่ะ
80 เซนติเมตร เราลองมาวัดกันดูว่าความยาว 80 เซนติเมตรจริงหรือไม่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แทนแทนแทน ความยาวทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ค่ะ 68 ค่ะ
68 เซนติเมตรนักเรียนมองเห็นไหมคะ
ค่ะ เห็นไหมคะ
ความยาวของไม้ตีกอล์ฟอันนี้มีความยาวทั้งหมด
ค่ะ
68 เซนติเมตร
ค่ะ
โอเค เรามาดูอุปกรณ์ต่อไปในการจะวัดความยาว ต่อไปเราจะใช้ไม้เมตร โอเค ไม้บรรทัดมาอันใหญ่เลย อันนี้ลองวัดหลอดดูดีกว่า มาเปรียบเทียบดูค่ะ ว่าหลอดอันนี้ จะมีความยาวเท่าไหร่นะ อันนุชขาเท่าไหร่คะเรียนสังเกตดูค่ะ อยู่ที่เลขอะไรคะ 29 เซนติเมตรนะคะ โอเค ไปอุปกรณ์ต่อไปเลย ถ้าคุณจอยอยากรู้ว่ากระป๋องโกแก่นี้ มีความยาวเท่าไหร่ นุชไม้บรรทัดมาเลยค่ะ ดูกันก่อนว่าสูงเท่าไหร่นะคะ กระป๋องโกแก่ เท่าไหร่คะ เด็กๆมองเห็นไหมคะ เท่าไหร่คะ 17 เซนติเมตร เห็นไหมคะ โอเค ไปอุปกรณ์ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบการวัดความยาว ต่อไปนะคะ การคาดคะเนสิ่งของก่อนที่เราจะวัด มีความยาวเป็นเซนติเมตร นุชขาโดเรมอนอยากออกสื่อค่ะ
ค่ะ มาเลยค่ะ สวัสดีครับคุณจอย
ครับผม โดเรมอนตัวนี้อยากออกสื่อนะคะ มาดูกันว่าโดเรมอน คุณจะคาดคะเนก่อนว่าโดเรมอนตัวนี้จะมีความสูงเท่าไหร่ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปวัดโดเรมอนเลยค่ะ นุชขาน้องม่อนอยากยืนบนนี้ค่ะ
ค่ะ จะได้เห็นชัดๆนะคะคุณจอย
โอเคค่ะ มาดูกันนะคะ ว่ามอนตัวนี้มีความยาวเท่าไหร่ แทนแทนแทน เท่าไหร่คะ 23 เซนติเมตรค่ะ โอ้ น้องม่อนตัวนี้สูง 23 เซนติเมตรเลย โอ้โห อ้วนแล้วยังสูงอีกต่างหาก พูดเยอะเริ่มคอแห้ง มาดูกันว่าโขขวดนี้จะมีความยาวเท่าไหร่ คุณนุชขาคาดคะเนมาเลยค่ะ
36 เซนติเมตรค่ะคุณจอย
36 เซนติเมตรเลยเหรอคะ เราต้องมาไม้ยาวแล้วค่ะ
ค่ะ
โอเค จัดไป แทนแทนแทน จอยก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ 29 เซนติเมตรค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ โอ้โห การวัดความยาวไม่ใช่เรื่องยากเลย สนุกอีกต่างหาก เราสามารถหาอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานั้น มาวัดความยาวได้อย่างง่ายๆเลย ไปต่อเลย ความยาวเป็นเมตรนะคะ เรามาดูกัน 1 เมตรเท่ากับความยาว 100 เซนติเมตร เมตรมีชื่อย่อว่ามอม้าจุดค่ะ เราจะมาวัดความยาวกันของริบบิ้นอันนี้ ไม้เมตรอันนี้ 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตร มาดูกันเลยค่ะคุณนุชขา ไปข้างหลังเลยค่ะ ตืด 1 เมตรยาวไป เมตรหนึ่งแล้วไม่พอมาดูกัน โอ้โห ริบบิ้นเส้นนี้มีความยาวเท่ากับกี่เมตรคะ คุณนุชขา
2 เมตรค่ะ
2 เมตรนะคะ 2 เมตร โอเค เส้นแค่นี้มีความยาวตั้ง 2 เมตร การวัดความยาวไม่ใช่เรื่องยากเลยเนี่ย มีอะไรอยู่ที่บ้านเราก็สามารถหยิบมาวัดได้สบาย โอเค สรุปการวัดความยาวนะคะ การวัดความยาวก็จะมีทั้งความสูง ความสั้น ความเตี้ยนะคะ สูงที่สุด ยาวที่สุด สั้นที่สุด เตี้ยที่สุด พอเราเปรียบเทียบเสร็จแล้ว ก็จะสามารถเปรียบเทียบเป็นเซนติเมตร เป็นเมตรได้นะคะ จากการวัดที่ครูจอยได้ทำกิจกรรมร่วมกับคุณครูนุชไปนั้น เป็นเรื่องง่ายๆ สนุกด้วย เด็กๆดูแล้วสนุกเหมือนคุณครูไหมคะ ถ้าหากสนุกเด็กๆก็สามารถทำแบบฝึกหัดตั้งแต่หน้า 71 ถึง 87 ได้เลย ทำได้ง่ายๆ สามารถทำได้ด้วยตัวเอง เขียนให้สวย วัดให้ถูกต้องนะคะ การวัดความยาวเป็นเรื่องที่สนุกใกล้ๆตัว ไม่ยากเกินไป ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเด็กๆ อย่าลืมกดติดตามในเพจโรงเรียน Kulsirisart ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย